ไทยทีวีสีช่อง 3 เสนอรายการ ของฝากนักกอล์ฟ
ท่านนักกอล์ฟที่มีปัญหาเวลาตี driver หรือหัวไม้หนึ่งแล้วลูกสไลด์ เกิดจากอะไร และแก้อย่างไร ไปดูผู้ฝึกสอนเขาแนะนำครับ
สวัสดีครับแฟนๆรายการของฝากนักกอล์ฟทุกท่านครับผม pro mick นนทพัฒน์หัตถการนนท์ วันนี้นะครับสำหรับท่านนักกอล์ฟที่มีปัญหาเรื่องการตี driver ออกขวาหรือว่าภาษากอล์ฟที่เรียกว่าลูก slice นะครับทำให้ท่านนักกอล์ฟเสียระยะและทิศทางในการเล่นกอล์ฟมากเลยครับทำให้เกิดปัญหามากมาย วันนี้ครับผมจะมาแก้ปัญหาให้ท่านนักกอล์ฟนะครับที่ตีลูกออกขวาครับ ส่วนมากนะครับคนที่ตีลูกออกขวานั้นเกิดมาจากที่ท่านนักกอล์ฟ downswing ครับและมีอาการคร่อมหรือว่าไม้ออกมาด้านนอกและเฉือนเข้าด้านในในลักษณะนี้นะครับผม ทำให้หน้าไม้ของเราเปิดและแนวไม้ของเราเป็นจากข้างนอกเข้าข้างในทำให้ลูกมี slice spin มากครับ ลูกจึงออกขวาออกไป วิธีการในการแก้ปัญหานี้นะครับผมอยากให้ท่านนักกอล์ฟตั้งไม้ในลักษณะนี้ครับจับมือซ้ายตั้งไม้ในลักษณะนี้ครับ หลังจากนั้น set up ครับ ใช้มือขวา backswing ตอน downswing ผมอยากให้ท่านนักกอล์ฟรู้สึกว่ามือขวานั้นเฉียดเข่าขวามาครับ ลักษณะนี้ครับ ดูกันอีกครั้งนะครับ backswing ขึ้น มือขวาเฉียดเข่าขวาครับ ลักษณะนี้ครับ วิธีการเช็คนะครับว่าท่านนักกอล์ฟนั้นยังตีลงมาคร่อมหรือว่า outside in หรือเปล่านะครับคือให้ท่านนักกอล์ฟวางก้านช่วยเล็งลักษณะนี้ครับ แล้วลองฝึกซ้อมดูโดยการที่เวลาท่านนักกอล์ฟ downswing ครับ ถ้าท่านนักกอล์ฟรู้สึกว่าหัวไม้ของท่านนักกอล์ฟนั้นออกมาลักษณะนี้แปลว่าท่านนักกอล์ฟยังตีคร่อมอยู่ วิธีการก็คือให้ท่านนักกอล์ฟนั้นรู้สึกว่าไม้มาจากทางด้านในครับ คือ backswing ปุ๊บ ให้ไม้ผ่านระหว่างเส้น2เส้นนี้ครับ ลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จดไม้ครับ backswing ก่อนอื่นนะครับก่อนที่ท่านนักกอล์ฟจะมาปรับให้สวิงลงมาด้านในท่านนักกอล์ฟต้องเปลี่ยนความคิดก่อนว่าการที่เราตี driver คร่อมนั้นบางทีอาจจะไม่ทำให้ลูกเข้าซ้ายเสมอไปครับอาจจะทำให้ลูกออกขวาได้ฉะนั้นท่านนักกอล์ฟลองนำแบบฝึกหัดนี้ไปฝึกดูนะครับและท่านนักกอล์ฟจะกลับมาตี driver ได้ตรงยิ่งขึ้นครับ
การตี driver หรือหัวไม้หนึ่งแล้วสไลด์ หลักการง่ายๆเลยนะครับเวลา downswing ลงมาแขนขวาท่านให้แนบชิดติดลำตัวลงมาท่านก็ไม่ตีลูกสไลด์หรือไม่คร่อมลูกแล้วครับ
พกพาสะดวก สดชื่นทุกที่กับเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง ผักคาวตอง ตรา 13 สยามไทย ผมรับประกันคุณภาพครับ
เครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง ตรา 13 สยามไทย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทรศัพท์ 085 111 8513 และ 085 111 8445